ล้ำไปอีกครับล่าสุด Swensen's ออกเมนูใหม่เป็นเบอร์เกอร์ไอศครีมรสไก่ทอดเบอร์เกอร์จะเป็นไอศครีมได้ยังไง เดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับนี่เป็นไอเดียสุดล้ำของ Swensen's ที่ออกมาฉีกเมนูของตัวเองด้วยเบอร์เกอร์ไอศครีมรสไก่ทอดโดยด้านนอกนะครับจะเคลือบด้วย white chocolate ครับแล้วก็มีคาราเมลคอนเฟลกกรุบๆมากับวอฟเฟิลกรอบกล้วยหอมแล้วก็วิปครีมสดการรูปร่างหน้าตานะครับก็จะออกมาเป็นเบอร์เกอร์ไก่กรอบแบบในรูปอันนี้เลย บอกตรงๆนะครับ ถ้าดูแค่ภายนอกเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยจะเป็นของหวาน ขอเล่าย้อนไปอีกนิดนะครับ นี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับที่ Swensen's เนี่ยได้ทำเมนูเบอร์เกอร์ออกมา เพราะว่าในปี 66 นะครับเขาได้ทำเมนูแบบนี้ออกมาเลยมีความคล้ายกันเลย ที่ชื่อว่าเบอร์เกอร์ควีนซึ่งตอนนั้นที่ออกมานะครับได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ แถมยังสร้างกระแสในการต่อสู้กันของแบรนด์ใหญ่ได้ดีสุดๆ ไปเลยก็คือ Swensen's แล้วก็ แบรนด์เบอร์เกอร์อะไรดังๆ สักอันหนึ่งและมาในครั้งนี้ครับ เมนูนี้ก็สร้างความสนใจได้ไม่น้อยเลยตามคาดเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากลองเบอร์เกอร์ที่เป็นของหวานเป็นไอศครีมนะครับผม เมนูนี้นะครับจะอยู่ในเซต Happiness Never Melt ซึ่งจะมีเฟรนช์ฟรายกับซอสสตรอเบอรี่ให้ด้วยส่วนเรื่องราคานะครับก็จะอยู่ที่ 149 บาทไปลองกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถึงวันที่ 3 เมษายน 68 ที่จะถึงนี้